สวัสดีค่ะ หนูเล็กเองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวทุเรียนนะคะ สดที่บอกขายกับแม่แม่ เอฟ ซี ไปนะคะ เป็นลูกๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอสุกเนาะ ถึงจะตัดออกมาแล้วก็ขายอีกรอบนึงนะคะ ก็เลยหยุดการไลฟ์สดไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขายแต่ทุเรียนทอดนะคะ ทุเรียนทอดก็บางไซส์ก็หมดเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่แม่ เอฟ ซี อยากได้สักครึ่งโล หรือหนึ่งขีดจะเป็นถุงแบบอ่าซีลแบบเล็กๆอ่ะหนูกินอยู่นี่ประมาณถุงเนี้ยหนูกินไปแล้ว อันเนี้ยได้เนี่ยจะเป็นหนึ่งขีดหนึ่งร้อยสามสิบบาท หนูเล็กก็กินอยู่ มีถ้าเป็นถุงแบบนี้มีกับถุงครึ่งโลมีนะคะ แต่ว่าที่เหลือก็ไม่มีแล้วเหมือนจะหมดสต็อกนะคะ ถ้าของเข้ามาไหร่จะแจ้งให้ทราบทั้งหน้าเพจแล้วก็หน้า Facebook ของน้องหนูเล็กเลย แต่อันนี้ก็คือจะมารีวิวทุเรียนเซตนั้นที่หนูบอกกับแม่ๆไปขายกับแม่ๆไปนะ อันนี้เลยก็ฮุบเอาไว้กินเองนะคะ แต่ว่าพี่ชายเป็นคนแกะให้ใส่กล่องแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะมาทานให้ดู จะมาทานให้ดูเลยว่ามันเนื้อดีขนาดไหน นี่ นี่เลย นี่ เหลืองแบบนี้นะคะ เหลืองแบบนี้ แล้วก็เนื้อแน่นๆแบบนี้ ที่ขายให้กับทุกคนเลยนะคะ หนูฮุบเอามากินหนึ่งลูก อื้อหือ หวาน หวานฉ่ำนะคะ สีก็สวยด้วย อื้อหือ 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 ขออนุญาตนะคะ อื้อหือ หนูอะไปส่งของตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะในนี้เพิ่งซื้อขนาดกินก๋วยเตี๋ยวต้องซื้อกลับมากินที่บ้านนะคะ ต้องไปส่งของให้ลูกค้าก่อนลูกค้านัดรับเยอะมาก ทีเนี้ยก็เลยแบบเออเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วก็มีเวลามานั่งรีวิวทุเรียนให้กับทุกคนได้เห็นกันนะคะ นี่ เนื้อข้างใน นี่ เนี่ยอากาศก็ร้อนดูดิ <laughs> แม่ค้าน่าสงสารมากเลย เหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าสนุก สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่จริงใจมากๆ ก็อยากจะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามา support นะคะ มาสั่งซื้อมาอุดหนุนน้องหนูเล็กสุธินี รู้สึกแบบดีใจมากๆที่ยอดขายกำลังแบบไปได้สวยมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่แม่แม่ เอฟ ซี แบบเมตตาแล้วก็ช่วยกันแชร์ แล้วก็มาซื้อของหนูกันเยอะมากๆเลยค่ะ แม่แม่จ๋า หนึ่งร้อยสามสิบโลก็ไลฟ์สดหมดไปเกลี้ยงเลยนะคะ วันนั้นเซตนั้นไม่มีเหลือเลยแม้แต่ลูกเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่แม่เดี๋ยวลูกจะไลฟ์สดอีกเมื่อไหร่ จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ก็มีคน อ่าสั่งจองอีกหลายคนมากๆตอนนี้ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาไลฟ์สด อีกด้วยถ้าเกิดว่าเรายังแบบถ้าว่างจากการส่ง เนี่ยนัดรับเนี่ย ก็จะมีเวลาที่จะมาไลฟ์สดให้กับแม่ๆได้ชมกันแต่ทีนี้คือไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะมาอีกเซตนึงถ้าทุเรียนสุกแล้ว ตัดแล้ว หนูจะบอกทันทีเลยค่ะว่าจะไลฟ์กี่โมง วันไหนนะคะอดใจรออีกนิดนึงนะอดใจรออีกนิดนึงนะคะจะได้กินทุเรียนฉ่ำๆแบบนี้เลยแล้วก็ทุเรียนทอดมีตลอดนะคะสั่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทักแชทน้องหนูเล็กได้เลยไม่ว่าจะทักแชทเพจหนูเล็กสุธินีแฟนเพจก็ได้หรือจะทักเป็น ไอ จี ก็ได้นะคะ ไอ จี หนูเล็ก เอส ที เอ็น เอ็น โอ โอ แอล อี เค เอส ที เอ็น นะคะ ไอ จี นี้เท่านั้นแล้วก็ อ่า Facebook นะคะหนูเล็กสุธินีหาทรัพย์เป็นภาษาอังกฤษสามารถทัก inbox เข้ามาในแชทเลยนะคะหนูเล็กจะตอบทุกคนแล้วก็จะส่งของทุกคนให้ตามออเดอร์ทุกๆออเดอร์เลยนะคะขอบคุณมากๆที่อุดหนุนน้องหนูเล็กนะคะขอบคุณแม่ๆทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี เสียงวิหกนกพงศกรทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องหนูเล็กก็ต้องไปส่งที่ โรงเรียนวังจันทร์นะคะเป็นโรงเรียนที่หนูเล็กเรียนเนี่ยแหละก็จบมาแล้วเนาะเป็นโรงเรียนมัธยมเดี๋ยวต้องไปส่งต่อนะคะคุณอาจารย์สั่งมาอีกหลายกิโลเลยนะคะก็ ขอตัวก่อนเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ อร่อยตามที่บอกเลย หืมฉ่ำว้ายฉ่ำมาก นี่ค่ะหนูหนูแกะใส่กระปุกเอาไว้แบบนี้เลย